สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่านกลับสู่ช่องของเรานะครับ ช่องที่เราจะมาร่วมกันค้นหาทางออกเพื่อการมีชีวิตที่แข็งแรง และมีความสุขมากขึ้น เมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยแห่งความเก๋าครับ คุณผู้ชมครับ คุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณอากำลังรู้สึกแบบนี้อยู่หรือเปล่าครับ เมื่อไม่กี่ปีที่แล้ว เรายังสามารถอ่านหนังสือพิมพ์ อ่านข้อความในโทรศัพท์มือถือได้อย่างสบายๆ แต่มาถึงตอนนี้ พออายุย่างเข้าเลขห้าเลขหก ทุกอย่างมันกลับดูเหมือนจะเริ่มพร่ามัวไปหมด เราต้องหรี่ตาต้องยื่นแขนออกไปให้สุด หรือบางครั้งถึงกับต้องพึ่งพาแว่นสายตายาวตลอดเวลา คุณกำลังรู้สึกกังวล หรืออาจจะถึงขั้นหวาดกลัวอยู่ลึกๆ ใช่ไหมครับ ว่าวันหนึ่ง แสงสว่างอันสดใสของโลกใบนี้จะค่อยๆดับมืดลงต่อหน้าต่อตาเรา เรากลัวโรคจอประสาทตาเสื่อมมอ เรากลัวโรคต้อกระจก เรากลัวสารพัดโรคร้ายที่อาจจะมาพรากการมองเห็นของเราไป แต่จะเป็นอย่างไรครับ ถ้าผมบอกคุณว่าทางแก้ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ยาหยอดตาราคาแพง หรือการผ่าตัดที่ซับซ้อนเสมอไป จะเป็นอย่างไรถ้าผมบอกว่า มันมีของวิเศษจากธรรมชาติชนิดหนึ่ง เป็นผลไม้แห้งเม็ดเล็กๆ ที่บรรพบุรุษของเราเชื่อมั่น และใช้กันมานานนับพันปี ซึ่งกลับมีพลังในการฟื้นฟูสายตาที่ทรงพลังกว่าที่เราคิด ความลับที่อยู่ในครัวของคุณเอง ที่สามารถช่วยให้ตาของคุณกลับมาสว่างชัดเจน อ่านหนังสือพิมพ์ได้โดยไม่ต้องหรี่ตา หลังจากทำตามอย่างถูกวิธีเพียงไม่กี่คืน ในวิดีโอวันนี้ผมจะมาเปิดเผยให้คุณผู้ชมทราบอย่างหมดเปลือกครับ ว่าผลไม้ที่ว่านั้นคืออะไร และที่สำคัญยิ่งกว่า คือสูตรการใช้อย่างแม่นยำทีละขั้นตอน ที่จะใช้มันก่อนเข้านอน เพื่อเปลี่ยนช่วงเวลาแห่งการหลับหอย ให้กลายเป็นการบำบัดรักษาดวงตาที่แสนวิเศษ และขอให้คุณผู้ชมตั้งใจดูวิดีโอนี้ให้ดี ดีจนจบเลยนะครับ เพราะในส่วนสุดท้ายผมมีของขวัญชิ้นพิเศษมามอบให้ นั่นคือสูตรลับเฉพาะที่ชื่อว่าสูตรน้ำทองคำเพื่อการนอนหลับครับ เป็นการผสมผสานระหว่างผลไม้ชนิดนี้กับสมุนไพรลับอีกหนึ่งตัว ที่ไม่เพียงแต่จะช่วยให้ตาสว่าง แต่ยังช่วยให้คุณหลับลึกได้อย่างน่าอัศจรรย์ หยุดอาการกระสับกระส่าย พลิกตัวไปมา และเมื่อคุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งโลกและความคิดของคุณจะปลอดโปร่งแจ่มใสอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เอาล่ะครับ ถ้าคุณผู้ชมเองก็กำลังเป็นห่วงสุขภาพดวงตาของตัวเอง หรือของคนที่คุณรัก ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ ขอให้กดปุ่มไลค์วิดีโอนี้ และช่วยกันแชร์มันออกไปเดี๋ยวนี้เลยครับ เพราะความรู้ที่เรากำลังจะแบ่งปันกันนี้ อาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตของผู้คนได้อีกมากมาย อย่าเก็บมันไว้คนเดียวครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับของวิเศษที่ว่านั้น เรามีเรื่องสำคัญกว่าที่ต้องทำครับ นั่นคือเราต้องรู้จักศัตรูของเราให้ดีเสียก่อน ทำไมดวงตาของเรา ซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดของร่างกาย ถึงได้เสื่อมสภาพและอ่อนแอแรงอย่างรวดเร็วขนาดนี้ เรามักจะโทษว่าเป็นเพราะวัยที่มากขึ้น แต่ความจริงก็คือ พฤติกรรมในชีวิตประจำวันและอาหารที่เราทานเข้าไปต่างหาก ที่กำลังลอบวางยาพิษดวงตาของเราอย่างเงียบๆ มันมีนักฆ่าเงียบอยู่สามตัว ที่กำลังทำลายการมองเห็นของเราอยู่ในทุกๆวัน นักฆ่าเงียบตัวแรกสุด มันซ่อนอยู่ในอาหารยุคใหม่แทบทุกจานเลยครับ นั่นก็คือน้ำตาลขัดขาวและไขมันทรานส์ คุณชอบทานโค้ก ชอบดื่มน้ำอัดลม หรือทานของทอดของมันบ่อยๆ หรือเปล่าครับ อาหารเหล่านี้ไม่ได้แค่ทำให้อ้วนหรือเป็นเบาหวานเท่านั้นนะครับ แต่มันคือยาพิษโดยตรงต่อหลอดเลือดฝอยเล็กๆในดวงตาของเรา เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นปรี๊ด มันจะทำให้หลอดเลือดฝอยที่เปราะบางในจอประสาทตาของเราแข็งตัว แตกง่าย และอุดตัน ลองนึกภาพท่อประปาที่ขึ้นสนิมและมีตะกรันเกาะดูสิครับ นั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเป๊ะๆ ภายในดวงตาของคุณ สารอาหารไม่สามารถเดินทางไปหล่อเลี้ยงเซลล์ตาได้ และของเสียก็ไม่สามารถถูกขับออกมาได้เช่นกัน นี่คือหนทางที่สั้นที่สุดที่จะนำคุณไปสู่โรคเบาหวานขึ้นตา และโรคจอประสาทตาเสื่อมครับ ถัดมา นักฆ่าตัวที่สองที่เราเต็มใจรับมันเข้าสู่ร่างกายในปริมาณมหาศาล นั่นก็คือเกลือหรือโซเดียมครับ เราคนไทยทานเค็มจัดเกินไป ทั้งในน้ำปลา น้ำจิ้ม สารพัดชนิด ของหมักดอง อาหารกระป๋อง แฮม ไส้กอกอ ล้วนแต่มีเกลือซ่อนอยู่มหาศาล เกลือจะอุ้มน้ำและทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น และเมื่อความดันทั่วร่างกายสูงขึ้น ความดันภายในลูกตา หรือที่เรียกว่าความดันตา ก็จะสูงตามไปด้วย ความดันตาที่สูงนี้คือศัตรูหมายเลขหนึ่งของเส้นประสาทตาครับ มันเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังบีบรัดเส้นประสาทที่เชื่อมต่อระหว่างตากับสมองของคุณอย่างช้าๆ ทำให้ขอบเขตการมองเห็นของคุณเนี่ยค่อยๆแคบลงเรื่อยๆ เริ่มจากด้านนอกและค่อยๆลามเข้ามาตรงกลาง จนกระทั่งเมื่อคุณรู้ตัวมันก็อาจจะสายเกินแก้ไปแล้ว และนักฆ่าตัวสุดท้ายในรายการนี้ เป็นตัวที่ไร้กาจมาก มันไม่ใช่อาหารครับ แต่มันคือพฤติกรรม นั่นคือการที่เราจ้องมองโทรศัพท์มือถือ หรือแท็บเล็ต ก่อนที่เราจะเข้านอน แสงสีฟ้าหรือบลูไลท์ที่ยิงออกมาจากหน้าจอเหล่านี้ มันคือรังสีพลังงานสูงครับ มันยิงตรงเข้าไปที่จุดรับภาพชัด หรือแมคูลา ซึ่งเป็นส่วนที่บอบบางที่สุดในดวงตา และก่อให้เกิดความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชัน ทำลายเซลล์รับแสงของเรา แต่ที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นก็คือ แสงสีฟ้ายังไปยับยั้งการผลิตสารเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้เราหลับลึก เมื่อคุณนอนหลับไม่สนิท ร่างกายก็ไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการซ่อมแซมและฟื้นฟูตัวเองได้ ดวงตาของคุณที่ทำงานหนักมาทั้งวัน แทนที่จะได้ซ่อมบำรุงในตอนกลางคืน กลับต้องถูกทรมานซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่มีโอกาสได้พักฟื้นเลย เมื่อเราได้เห็นโฉมหน้าของศัตรูทั้งสามตัว คือน้ำตาล เกลือ และแสงสีฟ้า แล้วคุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วนะครับว่าการมัวแต่ไปเน้นที่ยาหยอดตามันไม่เพียงพอ เราต้องการทางแก้จากภายใน เราต้องการพระเอกผู้ช่วยชีวิตตัวจริงครับ และบัดนี้เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ส่วนที่สำคัญที่สุดของวิดีโอนี้กันแล้วครับ เราจะมาพูดถึง สาม กลุ่มอาหารทองคำ สาม อัศวิน ที่จะมาปกป้องและฟื้นฟูการมองเห็นให้กับคุณ ผู้พิทักษ์คนแรกที่เราต้องพูดถึงเลยก็คือ บรรดาผักใบเขียวเข้มทั้งหลายครับ ลองนึกถึงผักโขมอ ผักเคโล หรือบรอกโคลี ทำไมพวกมันถึงสำคัญขนาดนั้น ก็เพราะว่าพวกมันมีสารอาหารล้ำค่าอยู่สองตัวในปริมาณที่สูงมากๆ นั่นคือลูทีนและซีแซนทีนครับ คุณผู้ชมอาจจะทำความเข้าใจง่ายๆว่าลูทีนและซีแซนทีนก็คือแว่นกันแดดตามธรรมชาติที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเพื่อดวงตาของเรา สารสองตัวนี้จะไปรวมตัวกันอย่างหนาแน่นที่บริเวณจุดรับภาพชัด และทำหน้าที่เป็นเหมือนฟิลเตอร์ คอยกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย ก่อนที่มันจะทันได้โจมตีเซลล์ที่บอบบางของเรา พวกมันยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ช่วยกวาดล้างขยะพิษที่กำลังทำลายจอประสาทตาของเราด้วย ทุกๆมื้ออาหารที่คุณเติมผักใบเขียวเข้มเข้าไป ก็เท่ากับคุณกำลังสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งขึ้นอีกชั้น ให้กับหน้าต่างของดวงใจของคุณครับ พระเอกผู้ช่วยชีวิตคนที่สอง โดยเฉพาะสำหรับคนที่มีอาการตาแห้งหรือตาล้าบ่อยๆ นั่นก็คือปลาทะเลน้ำลึกที่มีไขมันดีครับ เรากำลังพูดถึงปลาอย่างแซลมอน ปลาแฮร์ริ่ง หรือปลาซาดีน ปลาเหล่านี้อุดมไปด้วยสิ่งที่เรียกว่าโอเมก้าลบสามอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ ดี เอช อาร์ และ อี พี เอ ครับ คุณรู้ไหมครับว่าเซลล์ในจอประสาทตาของเรานั้น มีส่วนประกอบหลักทำมาจาก ดี เอช อาร์ มันเปรียบเหมือนปูนซีเมนต์ที่ใช้ก่อร่างสร้างเป็นกำแพงของเซลล์ตานั่นเอง ถ้าหากขาดโอเมก้าลบสามไป ผนังเซลล์ก็จะอ่อนแอและถูกทำลายได้ง่าย นอกจากนี้ โอเมก้าลบสาม ยังช่วยในการผลิตชั้นน้ำมันในน้ำตาของเรา ช่วยให้ดวงตาชุ่มชื้นอยู่เสมอ ลดอาการแสบตาตาแห้งหรือระคายเคืองตา ที่ผู้ใหญ่หลายคนกำลังเป็นอยู่ได้เป็นอย่างดี ถ้าคุณไม่สะดวกทานปลาอาจจะพิจารณาน้ำมันปลาคุณภาพดีเสริม แต่ก็ขอให้เน้นการได้รับจากอาหารธรรมชาติเป็นหลักก่อนนะครับ และในที่สุดอาหารที่พวกเราทุกคนรอคอย ดาวเด่นของงานในวันนี้ครับ ผลไม้เม็ดเล็กๆ ที่กลับซ่อนเร้นพลังอันยิ่งใหญ่เอาไว้ ได้รับสมญานามว่าเป็นอัญมณีสีแดงแห่งวงการแพทย์แผนโบราณ และเป็นสุดยอดอาหารหรือซูเปอร์ฟู้ดในสายตาของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ นั่นก็คือเก๋ากี้หรือโกจิเบอร์รี่นั่นเองครับ คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นผลไม้แห้งสีแดงอมส้มเม็ดเล็กๆนี้น่ะในเครื่องยาจีน หรือในเมนูตุ๋นยาจีน หรืออาจจะลอยอยู่ในถ้วยน้ำชา แต่คุณอาจจะยังไม่รู้ถึงคุณค่าที่แท้จริงของมันครับ เมื่อหลายพันปีก่อนในตำรับยาแพทย์แผนจีนโบราณ เก๋ากี้ถูกขนานนามว่าเป็นผลไม้ที่ทำให้ตาสว่าง หมอจีนโบราณเชื่อว่าเก๋ากี้มีสรรพคุณในการบำรุงตับและไต ซึ่งตามหลักการแพทย์แผนจีนนั้น ตับนั้นเปิดทวารสู่ดวงตาเมื่อตับแข็งแรง ดวงตาก็จะสว่างใสวอ เมื่อสารจำเป็นในไตอุดมสมบูรณ์ การมองเห็นก็จะคมชัด พวกเขาถึงกับมีเรื่องเล่ากันว่า คนที่ทานเก๋ากี้เป็นประจำ แม้อายุจะล่วงเข้า แปดสิบ ปี ก็ยังสามารถอ่านหนังสือใต้แสงจันทันได้ แต่นั่นมันคือเรื่องเล่าของคนโบราณครับ แล้ววิทยาศาสตร์สมัยใหม่ว่าอย่างไร นี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุดครับ เมื่อนักวิทยาศาสตร์นำเก๋ากี้ไปวิเคราะห์ พวกเขาถึงกับตกตะลึง พวกเขาพบว่าในผลไม้เม็ดจิ๋วนี้ มีปริมาณสารอซีแซนทีนที่สูงในระดับที่แทบไม่น่าเชื่อ สูงกว่าอาหารชนิดอื่นๆที่เคยพบบนโลกใบนี้ อย่างที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อสักครู่นะครับ ว่าซีแซนทีนก็คือแว่นกันแดดที่สร้างจากภายใน เพื่อปกป้องจุดรับภาพชัดของเรา เก๋ากี้นั้นไม่ได้ให้แค่ลูทีน แต่มันให้ซีแซนทีนในรูปแบบที่เข้มข้นที่สุด มันเหมือนกับว่าคุณกำลังส่งกองทัพทหารที่เก่งที่สุด พร้อมอาวุธหนักครบมือ เดินทางตรงดิ่งไปยังจุดรับภาพชัดเพื่อต่อสู้กับแสงสีฟ้าและอนุมูลอิสระโดยตรงเลยทีเดียว ไม่เพียงแค่นั้นครับ เก๋ากี้ยังอุดมไปด้วยสารโพลีแซคคาไรด์ซึ่งเป็นสารประกอบที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและต่อต้านการอักเสบภายในร่างกาย และยังมีวิตามิน เอ ที่สูงมากๆ ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของโรดอปซิน สารสีที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อการมองเห็นในเวลากลางคืน นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการทานเก๋ากี้จึงช่วยให้เรามองเห็นในที่แสงน้อยได้ดีขึ้น แต่การรู้ว่ามันดีเป็นเรื่องหนึ่ง ส่วนการจะใช้มันอย่างไรให้ถูกต้องนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ใช้ผิดวิธีประสิทธิภาพที่ได้อาจจะหายไปครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าใช้ให้ถูกวิธี คุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ในเวลาเพียงไม่กี่คืนครับ และนี่คือสูตรที่แม่นยำที่ผมอยากให้คุณผู้ชมจดจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องใช้มันเยอะเกินไปเลยครับ คุณเพียงแค่หยิบเก๋ากี้ มาให้ได้ เก้า เม็ดครับ ใช่ครับ เลข เก้า ในความเชื่อของโลกตะวันออกเลข เก้า คือเลขมงคล เป็นตัวแทนของความยั่งยืนและความสมบูรณ์สูงสุด ขอให้เลือกเก๋ากี้ที่มีสีแดงสด ไม่คล้ำดำ เมล็ดเต่งตึงและดูสะอาดนะครับ จากนั้นให้คุณใส่เก๋ากี้ เก้า เม็ดนี้ลงในถ้วยชาใบเล็กๆ ต้มน้ำให้เดือดแล้วทิ้งไว้สักครู่ให้มันเย็นลงมาหน่อย ให้เหลืออุณหภูมิประมาณ แปดสิบ ถึง แปดสิบห้า องศาเซลเซียส อย่าใช้น้ำเดือดจัด หนึ่งร้อย องศานะครับ เพราะความร้อนที่สูงเกินไป อาจจะไปทำลายสารอาหารล้ำค่าอย่างซีแซนทีนได้ ให้คุณแช่เก๋ากี้ เก้า เม็ดนี้ในน้ำอุ่นนั้นเป็นเวลาประมาณ สิบห้า นาทีครับ และช่วงเวลาทองที่คุณจะดื่มน้ำถ้วยนี้ก็คือประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนที่คุณจะเข้านอนครับ ทำไมต้องเป็น หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอน มันมีเหตุผลสำคัญมากๆ อยู่สองข้อครับ ข้อแรก นี่คือช่วงเวลาที่ท้องของคุณค่อนข้างว่าง ซึ่งจะช่วยให้การดูดซึมสารอาหารจากเก๋ากี้เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วและสมบูรณ์ที่สุด และข้อที่สอง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลยก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากที่คุณดื่ม เมื่อคุณเริ่มเข้าสู่ภวังค์แห่งการหลับหอ นั่นคือเวลาที่ร่างกายจะเริ่มเข้าสู่วงจรการซ่อมแซมที่ลึกที่สุดในยามค่ำคืน โมเลกุลของซีแซนทีนและลูทีนอันล้ำค่าที่คุณเพิ่งดื่มเข้าไป มันจะเดินทางไปตามกระแสเลือด ผ่านแนวกั้นระหว่างเลือดและจอประสาทตา และมุ่งตรงไปยังจุดรับภาพชัด ซึ่งเป็นที่ที่ต้องการพวกมันมากที่สุด พวกมันจะเริ่มทำงานในการปัดกวาด ซ่อมแซม และสร้างเกราะป้องกันดวงตาขึ้นมาใหม่ ในขณะที่คุณกำลังหลับฝันดีอยู่นั่นเองครับ การนอนหลับของคุณจะกลายเป็นการบำบัดรักษาที่แท้จริง และมีข้อแม้ที่สำคัญอีกหนึ่งข้อครับ คุณผู้ชมต้องสัญญากับผมก่อน ว่าจะทำสิ่งนี้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สิบ คืน อย่าเพิ่งทำแค่วันสองวันแล้วล้มเลิกนะครับ ต้องทำให้ได้ สิบ คืนติดต่อกัน นี่คือระยะเวลาอย่างน้อยที่สุด ที่จะทำให้สารอาหารเหล่านี้เริ่มเข้าไปสะสมจนเต็มอิ่มในเซลล์ที่จุดรับภาพชัด ผมมีเรื่องเล่าของคุณป้าท่านหนึ่งครับ อายุ หกสิบ กว่าๆ อยู่แถวเยาวราชนี่เอง ท่านมีอาการตาพร่ามัว อ่านหนังสือลำบากมาก และต้องใส่แว่นตลอดเวลา หลังจากที่ผมได้แนะนำสูตรเก๋ากี้ เก้า เม็ดนี้ให้ท่านไป คุณป้าก็ตั้งใจทำอย่างเคร่งครัดมากครับ พอถึงคืนวันที่เจ็ด ท่านโทรหาผมด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้นมาก ท่านบอกว่า คุณคะ เมื่อคืนป้าลองร้อยด้ายเข้าเข็มโดยไม่ใส่แว่น แล้วป้าก็ทำได้